สบายดีพี่น้องสปป.ลาวจ้า
เดิน
ทางมาที่คลิปที่ 4 แล้วนะคะทุกคนแต่ก็ยังชุดเดิม <laughs> นี่ยังเป็นวันแรกนะคะนี่เฮาก็อยู่ที่ศาลนะคะศาลปู่เด้อทุกคนอาโลบอกว่าหม่องนี้นะคะ
ตอน
เป็นศาลเก่าค่ะทุกคนก่อนนะคะสิเป็นบ่อน้ำเด้อทุกคนอันนี้อาโลเว้าสู่ฟังเด้อที่นี่นะคะก็สิพาทุกคนมาไหว้ปู่พญานาคกันสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือต้องเอาไฟเบอร์เอย่านะคะ
แต่ EP ค่ะ
ทุกคนมาขอพรปู่ให้ขายดีเฮงๆปังๆร้อยล้านพันล้านเด้อปู่เด้อ
และ
คนที่ตั้งใจมากนั้นก็คือธัญญาสยามนะคะ CEO ของเรานั่นเสร็จแล้วแล้วก็วาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะคะ
อี
ที่นี่นะคะเป็นพระธาตุหลวงนะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปไหว้นะคะเขาก็จะมีนี่เลยค่ะ
คน
ทุกคนเป็นพานนะคะเขาเรียกอะไรบายศรีบายศรีนะคะ แล้วก็ขันห้านะคะ ให้บูชาบูชาแล้วแล้วเราก็มาไหว้ปู่กันเลยค่ะ
เด้อ
ทุกคนขอพรใด ๆ ให้เรียบร้อยนี่เลยค่ะ เราก็ทำการเดินเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จุดเทียน2ดอกนะคะแล้วก็จุดธูปเดินทำการไหว้ได้เลยนี้นะคะ
คลิปค่ะ
เราก็จะมีญาติๆอาโลมาด้วยค่ะทุกคนเป็นน้าสาวนะคะแล้วก็พี่สะใภ้บอกอันนี้ก็จะเป็นพี่สะใภ้อาโลนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะเขาหอบไปน้ำสุหมองนะคะ เอย่าไฟเบอร์เอามาขอพรปู่จ้าหมองนี่นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำเด้อทุกคนหนูเข้าไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้เด้อทุกคนเพราะว่าเขาล้อมรั้วไว้
แต่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะไหว้ปู่เสร็จแล้วนะคะ หนูก็สิมาปล่อยนกเด้อทุกคนมีนกให้ปล่อยนะคะ
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกไปเลยค่ะ
ขออภัยในความลืมถ่ายทางในให้เบิ่งเด้อทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งแล้วนะคะ แต่ลืมถ่ายบ่เป็นหยังเนาะมื้อหน้าค่อยเบิ่งใหม่ <laughs> พอย่างออกมานะคะ ทุกคนมีเด็กน้อยเห็นไอติมอีกแล้วเห็นรถไอติมบ่ได้เลยแล่นใส่
เห็น
<laughs> อีกกว่านั้นก็คือว่าบ่มีเงินลาวจักบาทเลยทุกคนหนูก็ย่าบ่มีไผมีเงินจักบาทนางบอกว่าบ่เป็นหยังบ่หยังสั่งไว้เลยเดี๋ยวลูกก็มาจ่ายพะนะ <laughs> นี่นะคะได้แล้วนางก็ยิ้มเป้ยเป้ยทุกคนเป็นหลายอยู่กับไอติมเด้อย่านะ <laughs> แก้วนี้ก็คือ10บาทไทยนะคะ ทุกคนกินแล้วก็สดชื่นมีแฮงนางว่าทีนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ
EP
จะเป็นคลิปที่รวมการทำบุญทุกอย่างใด ๆนะคะ ในประเทศลาวเด้อทางมาที่
เด้อ
EP 4แล้วแต่ก็ยังสุดเดิมมือเดิมมือแรกมือเดิมนะคะ ทุกคนฟ้าวเบื่อเด้อทุกคนกดไลค์กดคอมเมนต์กันแน่เด้อมาถึงอีกหนึ่งวัดนะคะ
อย่า
ตอนนี้ก็คือว่าทำการลูบฆ้องเด้อว่าผู้ใดสิดัง <laughs> แล้วเบิ่งสองคนนี่นะคะ ทุกคนญาติกันลูบว่าฆ้องอันนึงลูบสองคน <laughs> เฮ็ดเข้าไป <laughs> เฮ็ดจังใดก็บ่ดังกันเลยสลับกันไปสลับกันมาอยู่พี่น้องคอยละหัว <laughs> แล้วก็มากันที่วัดสุดท้ายของมื้อนี้นะคะ ทุกคนมันสิมืดแล้ววัดนี้ก็คือเป็นความบังเอิญที่สิได้มาเด้อนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมานะคะ
วัด
ทุกคนแต่มันคือความบังเอิญนะคะนี่คือวัดที่พี่อ้ำอภิชาตินะคะ
วัด
มาพบเจอเด้อทุกคนคือแบบขนลุกแฮงนี่นะคะเขาจะบอกว่าให้เอิ้นว่าวัดนาคราชนะคะ
วัด
ทุกคนหมองนี่นะคะ
และ
ทุกคนก็สิเป็นเจดีย์800กว่าปีเพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้นะคะ และตอนนี้ก็สิมืดแล้วนะคะ ทุกคนมีแม่ๆนะคะพามาสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ คือสงบแฮงวัดนะคะสิมีพญานาค2องค์นะคะ
ใน
คือตรงกลางพญานาคก็จะเป็นบ่อน้ำเด้อทุกคนเขาเจ้าบอกว่าเฮ็ดจั่งใด ปูกระเบื้องจั่งใดก็ปูบ่ได้นะทุกคน มันเป็นน้ำผุดออกมา ก็เลยเฮ็ดเป็นพญานาคอ้อมไว้นะคะ EP นี้ก็สิเป็น EP ที่ตะลุยทำบุญเด้อทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นำเด้อ แล้วมาเจอกัน EP หน้านะคะ